สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะท่ามกลางกระแสข่าวที่ร้อนเดือดปุดๆเลยนะคะของกรณีรักสามเศร้าของฉูข่ายนะคะซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่เรื่องราวของกฎหมายเนาะเพราะว่ามีการแจ้งความนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าทางจีนอัปเดตอะไรบ้างแต่ว่าใน episode นี้นะคะด้วยความที่ทางด้านฉูข่ายนั้นนะคะจะหมดสัญญากับทางหวนอี้ซึ่งเจ้านายนะคะหรือว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือวีเจิ้งนั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะวีเจิ้งเนี่ยเขาออกมาปฏิเสธข่าวตลอดแหละตั้งแต่ตอนที่ไปลู่แล้วไปลู่นั้น จริงๆกำหนดของสัญญาน่ะหมดก่อนทางด้านฉูข่ายนะคะแล้วก็มีกระแสของชาวเน็ตเนาะประมาณว่าอยากให้ไปลู่น่ะออกมาเป็นอิสระเธอไม่ต้องต่อสัญญานะคะเพราะว่าทุกคนก็แอดวานใช้คำว่าทุกคนก็มองการไกลแล้วก็เห็นว่าหวนอี้นั้นไม่สามารถที่จะหาทรัพยากรที่แบบตอบสนองต่อความสามารถของไปลู่ได้อย่างเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นไปลู่สามารถที่จะแบบ เลือกนะคะสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำได้มากขึ้นแล้วก็ได้ผลประโยชน์ในรูปของเม็ดเงินเม็ดทองอะไรเนี่ยได้มากขึ้นมากกว่าที่จะอยู่กับเอเจนซี่อะไรแบบนี้เนาะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของวีเจิ้งเขาก็บอกตลอดเวลาว่าเขาก็มั่นใจว่าไปลู่นั้นต้องอยู่กับเขาแน่ๆนะคะแล้วก็จริงๆเพราะว่าคุณไปลู่ก็ต่อสัญญาไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นลูกรักอีกหนึ่งคนค่ะส่วนทางด้านของชูข่ายนั้นนะคะจริงๆยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาใหม่เนาะในช่วงที่แบบเป็นข่าวตอนนั้นวีเจิ้งให้ข่าวเนี่ยตั้งแต่วันที่12สิงหาคมแล้วถ้างั้นก็เรียกว่าวันแม่ของเมืองไทยอะนะคะวีเจิ้งก็ได้ปฏิเสธข่าวลือที่ฉีข่ายนั้นจะไม่ต่อสัญญากับเขาเนี่ยเขาพูดไว้ตามปกติเอเจนซี่ก็จะแบบนี้เพื่อนๆจำกรณีของคุณจูจิงอี้ได้ไหมคะอันนั้นก็เหมือนกันก็คือเอเจนซี่ออกมาเนาะบอกว่าโอ๊ยแต่แล้วจูจิงอี้นั้นต่อสัญญานะคะกับบริษัทของพวกเขาแต่ว่าจูจิงอี้ของพวกเราเร็วค่ะเธอก็ออกมานะคะแถลงเลยพูดบอกว่าไม่จริงเธอไม่ได้ต่อสัญญาแต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะบอกว่าอย่ามาพูดมั่วๆนะอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งก็ทำให้บริษัทเอเจนซี่เดิมก็คงจะหน้าแตกไปนั่นเองค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ลอยตัวแล้วนะสำหรับจูจิงอี้นะคะก็มีสตูดิโอของตัวเองดูแลตัวเองอย่างเต็มภาคภูมิมากค่ะก็ต่อมานะคะเรากลับมาที่ข่าวของชูข่ายกันบ้างนะคะก็คือยิ่งสถานการณ์ในตอนนี้เนาะแอดวานก็คิดว่าชูข่ายก็คงไม่ไปไหนล่ะก็คงจะต้องอยู่กับอีเจิ้งเนี่ยแหละนะคะไม่อย่างนั้นก็คง ก็คงจะเละอะแอดวานคิดว่าเละอะนี้เรามาดูกันว่าในเนื้อข่าวของวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาวีเจิ้งเขาพูดถึงกรณีของทางด้านศิลปินชูข่ายนะคะที่จะหมดสัญญาเนี่ยเร็วๆนี้อะไรกับเขาตั้งแต่ในช่วงวันนั้นนะคือเขาบอกแล้วแอดวานบอกแล้วว่าข่าวนี้คือข่าวของวันที่ 12 สิงหาคมนะคะสถานการณ์ในวงการบันเทิงนั้นก็มักจะผันผวนอยู่เสมอนะคะแล้วก็วีเจิ้งแล้วก็ศิลปินในค่ายของเขาได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่า ไปลู่แล้วก็ฉีข่ายนั้นเป็นสองดาราดังนะคะซึ่งมีคนรักเขาเยอะมากเลยนะคะขอเริ่มด้วยกรณีนะคะที่อีเจิ้งนั้นมีข่าวแบบแพร่สะพัดทางออนไลน์ว่าทางด้านของไปลู่แล้วก็ฉีข่ายนั้นอาจจะไม่ต่อสัญญากับทางหวนวี่ค่ะนี้อี้เจิ้งนะคะพอได้ยินข่าวลือนี้ก็รีบโพสต์บทความสั้นๆขึ้นไปเลยนะคะเพื่อหักล้างข่าวลือดังกล่าวค่ะเขากล่าวว่าศิลปินในบริษัทของเขามีมารยาทดีมากแล้วก็มักจะต่อสัญญาล่วงหน้ากับเขาเนี่ยอย่างน้อยนะ2ปีนะคะแต่ว่าคำพูดนี้ฟังดูแปลกๆค่ะการไม่ต่อสัญญาล่วงหน้าหมายความว่าศิลปินคนนั้นไม่มีมารยาทที่ดีอย่างนั้นหรือนะคะชาวเน็ตก็ต่างก็สงสัยขึ้นมานะคะนี่ก็ทางด้านของไปลู่นะคะไปลู่นั้นเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าในช่วงก่อนที่ไปลู่จะเซ็นสัญญาหรืออะไรเนี่ยก็จะมีข่าวอะไรมากมายเลยนะคะไปลู่นั้นในตอนนั้นสัญญาของเธอนั้นก็จะหมดแล้วแล้วก็หวนอี้ก็ขาดคนมาแทนนำมาแทนในสไตล์ที่เหมือนกับไปลู่นะคะก็ยังไม่มีค่ะหลังจากเจรจากันหลายครั้งเลยนะคะไปลู่ก็ตกลงที่จะต่อสัญญาออกไปอีก2ปีด้วยกันโดยคำนึงถึงความสัมพันธ์อันดีในอดีตนะคะของพวกเขาแต่การที่วี่เจิ้งพูดถึงการต่อสัญญา2ปีนี้ในตอนนี้กลับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการพยักหน้าให้กับไปลู่อย่างแนบเนียนนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์นั่นแหละของวี่เจิ้งนะคะนี้มาพูดถึงสถานการณ์ของ ป่ายลู่กับชูข่ายในหวนอี้กันดีกว่านะคะเนื้อข่าวบอกว่าหวนอี้คนหนึ่งเนี่ยรับผิดชอบเรื่องการหาเงินแล้วก็อีกคนรับผิดชอบเรื่องการหานักแสดงค่ะไปลู่นั้นนะคะไม่เพียงแต่ทำงานหนักเพื่อหาเงินแต่ว่ายังต้องคอยให้คำปรึกษาแล้วก็สนับสนุนนักแสดงหน้าใหม่ในค่ายด้วยนะคะชูข่ายเองถึงแม้จะโด่งดังแต่เขานั้นก็พัฒนาฝีมือได้ไม่มากนักแล้วก็ไม่ได้มีผลงานละครที่ดังมากๆนะคะเขาจึงไม่จำเป็นต้องให้คำปรึกษาเรื่องนักแสดงหน้าใหม่ค่ะอย่างไรก็ตามเขาได้กลายเป็นแมวมองของหวนวี่นะคะพวกเขาอ้างว่าเป็นดารานะคะระดับท็อปของหวนวี่แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขากลับยากจนข้นแค้นที่สุดในวงการบันเทิงในประเทศค่ะพวกเขาได้รับนะคะทรัพยากรจำกัดแล้วก็ถูกปล่อยให้อยู่ในภาวะกึ่งอิสระแล้วก็หวนวี่ก็ส่งเสริมศิลปินหน้าใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าความสนใจที่มอบให้นั้นก็ยังไม่เพียงพอค่ะหวนวี่นั้นเปรียบเสมือนแหล่งบ่มเพาะศิลปินหน้าใหม่แล้วก็สำหรับศิลปินหน้าใหม่ที่เข้ามาในวงการจะเหมาะกับหวนอี้มากที่สุดโอกาสเติบโตนั้นยังมีจำกัดนะคะแล้วก็ไม่มีปากมีเสียงในเรื่องของค่าตอบแทนที่น้อยนิดแต่สำหรับศิลปินที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วอย่างป่ายลู่และฉีไข่โอกาสเติบโตนั้นมีจำกัดอย่างน่าเหลือเชื่อ สำหรับอวี้เจิ้งนั้นก่อนที่ศิลปินหน้าใหม่คนก่อนจะก้าวขึ้นสู่เวทีเนี่ยศิลปินหน้าใหม่คนต่อไปก็อยู่ในสายตาของพวกเขาแล้วค่ะ หาใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คอยจัดสรรทรัพยากรให้พวกเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เนี่ยศิลปินชายอย่างหวังชิงเย่ที่ได้รับการโปรโมทอย่างหนักเลยในช่วงนี้ รวมถึงศิลปินหญิงอย่างอูจินเหยียนแล้วก็เจ้าชิง ต่างก็ได้ดึงทรัพยากรนะคะไปเป็นจำนวนมาก นั่นก็หมายความว่าก็ดึงไปจากไปลู่แล้วก็ฉีข่ายค่ะ ถึงแม้จะถูกยกย่องว่าเป็นดาราระดับท็อปของบริษัทนะคะสำหรับไปลู่และฉีข่าย แต่กลับได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับศิลปินระดับ 2 และ 3 ภายในหวนอี้ ซึ่งนะคะขั้นตอนการทำหน้าที่นี้ก็คือทั้งคู่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับศิลปินหน้าใหม่ในค่าย พวกเขาช่วยอวี้เจิ้งคุ้นคิดนะคะละครต้นฉบับที่ศิลปินหน้าใหม่ไม่สามารถจะแบกรับได้ ถ้าละครดังก็โปรโมทนักแสดงหน้าใหม่ ถ้าไม่ดังก็โทษนักแสดงนำไป ซึ่งก็ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งสำหรับไปลู่แล้วก็ฉือข่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยทางด้านของนักข่าวนะคะเขาก็คิดว่าการออกจากหวนอี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับทั้งไปลู่เองด้วยแล้วก็ทั้งชูข่ายเองด้วย เพราะว่าอย่างไปลู่เนี่ยมีความสามารถอย่างเต็มที่ในการสร้างสตูดิโอของตัวเองนะคะ ร่วมมือกับแพลตฟอร์มต่างๆ จะได้หลุดพ้นจากข้อจำกัดของละครโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์แฟนตาซีเพื่อขยายนะคะขอบเขตการแสดงของเธอแล้วก็มีโอกาสได้รับงานใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แม้ว่าสถิติของชีควายอาจจะต่ำกว่าของป่ายลู่เล็กน้อย แต่เขาก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมค่ะ และละครของเขานั้นถึงแม้จะมีข้อบกพร่องอยู่บ้าง แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าดีนะคะ หลังจากออกจากหวนอี้ด้วยพรสวรรค์ของชีข่ายเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะต้องได้รับบทบาทอีกมากมายมาให้เลือกค่ะ อย่างไรก็ตามมีความคิดเห็นที่เห็นต่างกันนะคะ ว่าไปลู่และฉีข่ายนั้นจะออกจากหวนอี้หรือไม่ บางคนรู้สึกว่าหวนอี้คือที่ที่พวกเขานั้นเดบิวต์มาเกิดมาแล้วก็เติบโตในวงการบันเทิงมาค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาหวนอี้ก็ได้ทุ่มเท ทรัพยากรแล้วก็พลังงานอย่างมากในอาชีพการงานของพวกเขาแล้วก็คอยดูแล คอยสนับสนุนพวกเขาแล้วก็มอบโอกาสนะคะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มหลักให้กับพวกเขาด้วยค่ะ เปิดโอกาสให้พวกเขานั้นเติบโตจากศิลปินหน้าใหม่ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักสู่ศิลปินที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็มีอิทธิพลได้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงควรอยู่กับหวนวี่ด้วยความกตัญญูแล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาบริษัทต่อไปนะคะ การลาออกจากหวนอี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ การทิ้งสภาพแวดล้อมแล้วก็ทีมงานที่คุ้นเคยก็หมายถึงการไปเริ่มต้นใหม่ค่ะ ซึ่งหมายถึงการเผชิญกับความเสี่ยงแล้วก็ความท้าทายมากมายที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ ในสภาพแวดล้อมใหม่เนี่ยพวกเขาจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบการทำงานแล้วก็การจัดการแบบใหม่ๆ สร้างเครือข่ายแล้วก็ทรัพยากรใหม่เองด้วย แล้วก็แสวงหา เส้นทางและโอกาสในการพัฒนาใหม่ๆที่เหมาะสมนะคะ ความไม่แน่นอนและความยากลำบากที่เกี่ยวข้องนั้นไม่อาจปฏิเสธได้ หากพวกเขาไม่สามารถรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยอาชีพการงานของพวกเขาอาจได้รับผลกระทบในทางลบค่ะในอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ในฐานะศิลปินที่มีความสามารถและก็อนาคตไกลนะคะ ไปลู่และชิวข่ายนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินที่ดีกว่าสำหรับการพัฒนาในอนาคตของพวกเขาค่ะ แม้ว่าหวนอี้จะเลี้ยงดูพวกเขามาเป็นอย่างดีเนี่ย แต่หากพื้นที่ในการพัฒนามีจำกัดแล้ว แล้วก็การจัดสรรทรัพยากรไม่มีประสิทธิภาพก็ทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถบรรลุศักยภาพแล้วก็จุดแข็งของตนเองได้อย่างเต็มที่ในอนาคตแน่นอนการออกจากหวนอี้อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะ ในวงการบันเทิงที่มีการแข่งขันสูง เวลาและโอกาสมีค่าอย่างยิ่งค่ะ หากพวกเขายังคงติดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนานะคะ พวกเขาก็จะเสี่ยงที่จะสูญเสียความเยาว์วัยแล้วก็พรสวรรค์ไปกับกาลเวลานั่นเองนะคะ ไปลู่กับชูข่ายนั้นก็ได้รับความนิยมแล้วก็ฐานแฟนคลับจำนวนมากเลยค่ะ แข็งแกร่งแล้วก็มีประสบการณ์ หากพวกเขาสามารถก้าวเดินอย่างกล้าหาญและออกจากหวนวี่เพื่อแสวงหาโอกาสในการพัฒนาที่เหมาะสมกว่าเนี่ย พวกเขาอาจสามารถก้าวไปสู่จุดสูงสุดในอาชีพการงานได้ แล้วก็พวกเขาอาจก่อตั้งสตูดิโอของตนเองหรือว่าร่วมมือกับบริษัทอื่นที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีทรัพยากรมากกว่านะคะ เพื่อวางรากฐานที่มั่นคงยิ่งขึ้นสำหรับการพัฒนาในอนาคตค่ะ ก็แน่นอนว่าสิ่งนี้ต้องอาศัยความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น แล้วก็สติปัญญานะคะ รวมถึงการเตรียมตัวแล้วก็การวางแผนอย่างรอบคอบค่ะเอาละค่ะ เนื้อข่าวก็จะมีประมาณนี้นะคะ เขาก็ให้ชั่งข้อดีข้อเสียว่าน้ำหนักทางด้านไหนนะมันจะมากกว่ากันนะคะ เพื่อนๆราคาที่แบบอยู่ในกำแพงเมืองจีนเหมือนกัน แล้วก็แน่นอนคนที่ชอบคุณไปลู่แล้วก็คุณชูข่ายนะคะ คนไทยเองก็ชอบพวกเขาเยอะมากเลยนะคะ พวกเขาก็มีความมีเสน่ห์มีความน่ารักนะคะ แล้วก็มีซีรีส์ให้พวกเราดูในทุกๆปีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวแอดวานถามเพื่อนๆแล้วกันว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ระหว่างการที่ทั้งคู่นั้นจะอยู่ที่หวนอี้นะคะ ไปเรื่อยๆ หรือว่าควรจะออกมายืนด้วยลำแข้งของตนนะคะตอนนี้ก็สรุปได้ว่าคุณไปลู่นั้นเซ็นนะคะ เซ็นเพิ่มไปอีก 2 ปีค่ะ แล้วเดี๋ยวทางด้านคุณชูข่ายตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่าเซ็นไปกี่ปีหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ว่าณจุดนี้ถ้าเราเห็นจากข่าวมาลุมมาตุ้มตอนนี้แล้วเนาะ ถ้าออกไปก็คงไม่มีที่พึ่งแหละสำหรับคุณชูข่ายนะคะ ก็คงต้องอยู่พึ่งป้าอีเจิ้งเนี่ยแหละนะคะ ต่อไปในการที่จะมาสู้รบปรบมือกับแบบชาวเน็ตต่างๆที่พยายามจะโจมตีนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นในขณะนี้นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นเป็นประการใดก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยค่ะ สวัสดีลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ